Well well ตัวเนี้ย well ตัวนี้ กับ well ตัวนี้คือตัวเดียวกัน มันเขียนต่างกันนิดเดียว คือตัว L หายไปตัว well แปลว่าดี come แปลว่าอะไร come come แปลว่าอะไร come ไม่ใช่ ไม่ใช่ ฟังต่อ
คำที่สอง ดูคำว่า come come คำว่า come เนี่ย come come ตัวนี้แปลว่ามา ถ้าครูต้องการให้บอกว่า มานี่มานี่ come here come here มานี่มานี่มานี่ come here มานี่ ซึ่งคำว่า here
Here แปลว่าอะไร here here แปลว่าอะไร here here แปลว่า ที่นี่ นั่งลง
here ตัวนี้แปลว่าอะไร here you are here here แปลว่าที่นี่ here here แปลว่าที่นี่ come here come here มานี่มานี่อืมดังนั้นเนี่ยดูคำว่า come come แปลว่ามา come แปลว่ามา well แปลว่าดี welcome จริงๆอ่ะตัวที่หนึ่งมันก็จะแปลว่า well แปลว่าดี come แปลว่ามา ก็คือมาดี คือการมาแบบมาแบบอย่างดี มาแบบอย่างดีเนี่ยก็คือการที่เรายินดีต้อนรับนั่นเอง welcome ยินดีต้อนรับ ดังนั้นเนี่ย เออครูอยากให้เราจดสิ่งนี้นะ จดหน้านี้ นี่จดนี่ลงไป welcome ทำไมให้จด ดูนะ well คำที่หนึ่ง ใช่ปะคำที่สอง come ครูไม่อยากให้เราครูไม่อยากให้เราท่องศัพท์แบบ แบบสักแต่ว่าท่องอ่ะ อืม อยากให้เราท่องอย่างมีความหมายนะ เออไอเส้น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 ตึกนี้ไม่ต้องไปลอกนะ
กดผิด
อยากให้เรารู้
อ่ะ อย่างเงี้ย ออกข้อสอบออกยังไง ก็ออกตามคลิป อย่างเช่น ออกแบบนี้ ดูนะ ข้อสอบเนี่ยแต่ละปีครูครูออกไม่ค่อยเหมือนกันหรอก แต่ก็ได้ความรู้ทุกปี วิธีออก ครูจะเขียนอย่างเงี้ย คำไหน แปลว่า ยินดีต้อนรับ ก็ไก่ come here ตัว A แล้วกัน ข้อ A come here ข้อ B very well ข้อ C welcome ข้อ D very good คำไหนแปลว่ายินดีต้อนรับ ตอบข้อ C welcome อ่ะครูออกเปลี่ยนนิดเดียว คำไหนแปลว่า เปลี่ยนโจทย์ข้อสอง คำไหนแปลว่า มาที่นี่มานี่ ตอบข้อไหน ตอบข้อ A แค่นี้เอง ถามล็อกเดียว ตรงๆ ก็ถามกันตรงๆ พอเวลาสอบปลายภาคครูอาจจะออกแบบ ไปถามว่าคำไหนแปลว่าดีมากอย่างเงี้ย ซึ่งดีมากมันมีสองคำนึกออกปะ ถามตรงๆ ไม่ซับซ้อน รู้ความหมายปั๊บตอบเลย แต่กว่าจะตอบได้ ต้องอ่านออกก่อนแหละ อ่ะดูต่อครับ
รู้แบบรู้ศัพท์โดยรอบไปเลยค้างหน้านี้แล้วจบ นะ ใช้เวลาตามที่เราต้องการ เดี๋ยวมาดู test ต่อ อ่ะจบคำว่า welcome คำแรกจบไปคำที่สอง to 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 ตัวนี้มีสามความหมาย ความหมายที่หนึ่งของมันก็คือ to to อ่านว่า to to แปลว่าเพื่อที่จะสองไปยังที่สามถึงหรือแก่ นะ ดังนั้นจดลงไปด้วยค้างตรงนี้และจดลงไป ใช้เวลาตามที่ต้องการ แนะนำให้จดแบบนี้แนะนำให้จดแบบนี้ ไอ้เมื่อกี้เบอร์หนึ่งใช่ปะอันนี้ก็เบอร์สอง แค่นี้ to เพื่อที่จะไปยังที่ถึงแก่ เออ หยุดเทปแล้วจดนะ อืม คราวนี้ อุ้ย ลองมาดู ลองมาดูนะ อันนี้ไม่ต้องใส่ใจมากครูแค่ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆ ดูสองสามประโยค
ครูก็ยกตัวอย่างสามประโยคขึ้นมา ประโยคที่หนึ่ง I want to eat ฉันต้องการที่จะกิน ประโยคที่สอง I go to school ฉันต้องการไปยังที่โรงเรียน ประโยคที่สามฉันให้แอปเปิลแก่แก่เธอ ดังนั้นตัว to ที่เป็นสีแดงมีความหมายแตกต่างกัน ดังนั้นข้อสอบครูจะถามว่าอะไร ครูจะถามว่าต้องแปลออก อ่ะ เจอ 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 เจอเหยื่อละ to แปลว่าอะไร ฉันต้องการตอบเพื่อที่จะ ฉันต้องการที่จะกิน เอาดู ดูต่อ ทำความเข้าใจก่อน เขียนเหมือนกัน ความหมายไม่เหมือนกัน เขียนเหมือนกัน ความหมายไม่เหมือนกัน หรือบางทีครูจะถามแบบซื่อๆเลย ข้อสี่ to แปลว่าอะไร ก็ไก่ ต้องการ ขอไข่ เพื่อที่จะ คอควาย ไปแล้วกัน ง่ายดี งองู หิว ตอบข้อไหน เพื่อที่จะ ตอนนี้ตอบได้ แต่พอเวลาผ่านไปล่ะ อ้อ ลืมไป to แปลว่าอะไร to แปลว่าสอง เอามาหลอก เอามาหลอก ใช่ไหม to ตัวนี้แปลว่าเพื่อที่จะ ไม่ได้แปลว่าสอง เข้าใจความหลอกของครูยัง ดูคลิปต่อ
เออหนูจดลงไปไอ้รูปประโยคเนี่ยหนูจดลงไปเลยนะ เพราะว่าถ้าหนูจดอย่างนี้ปั๊บหนูจะ get ว่าอ๋อเออคำว่า to เนี่ยมันหนึ่งคำสั้นๆแต่มีหลายความหมาย แปลตามบริบทอืมแปลตามรูปประแปลตามสถานการณ์ของประโยคนะแปลตามบริบท ก็ค้างหน้าตอนเราจดพวกนี้ลงไปนะ ดังนั้นอ่ะฝากไว้ด้วยว่าตรงนี้เนี่ย ฝากไว้ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้จดใส่ สมุด ก็ได้นะใส่สมุด หรือ เอางี้เดี๋ยวลองดูแบบฝึกหัดหน้าว่างๆนี้
คำ อ่ะ คำถามสมุดอยู่ที่ไหน คือสังเกตดีคลิปที่หนึ่งอ่ะ เนื้อหาหนังสืออยู่ตรงเนี้ย แต่ครูอธิบาย สิบนาทีครูอธิบายแค่คำนี้คำเดียว อันนี้อันเนี้ยนี่คือสิ่งที่ครูใส่เพิ่มให้ และไม่ต้องกลัวหนู หนูต้องใช้มันแน่นอน แน่นอน จริงๆ คำนี้เจอในป หก เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย ดังนั้นเนี่ย ถ้าหนูคิดว่าตอนนี้ยากแล้ว มันเป็นพื้นฐานสำหรับสิ่งที่ยากกว่าในป หก โอเคนะ คลิปที่สองครูพูดอะไร คือการคือแต่ละคำเนี่ย แต่ละคำอ่ะครูอธิบายแยกคำ คือครูไม่อยากให้หนูจำแค่ว่า classroom ห้องเรียน playground สนามเด็กเล่น nurse room ห้องพยาบาล มันเสียเวลา ครูเลยอธิบายละเอียดว่าตัวคำว่า class แปลว่าอะไร class คำว่า room room แปลว่า ห้อง class แปลว่าอะไร class แปลว่าระดับ ระดับที่ระดับ คือ class คือการแบ่งเป็นระดับ class จึงแปลว่า ระดับหรือชั้นเรียน เป็นเป็นระดับเป็นระดับเป็นแปลว่าระดับแปลว่าชั้น เออระดับชั้น classroom ห้องระดับชั้นก็คือห้องเรียน
B ใช่ป่ะ A มาก่อน B class A น่าจะเป็นอะไร class เนี่ยก็คือแปลว่าชั้นแปลว่าระดับระดับชั้น แปลว่าระดับ class แปลว่าระดับ class A ก็คือเป็นระดับที่หนึ่ง ระดับหนึ่งเลยเอา class A แล้วก็ แล้วก็เอ่อ class B class B ก็คือระดับที่สอง แล้วก็ class C เป็นระดับที่สาม
คำถาม ทำไม class A ต้องเป็นระดับหนึ่งอ่ะ ทำไม class A เป็นระดับหนึ่งอ่ะ เออ ใช่ เพราะ A เป็นอักษรตัวที่หนึ่ง B คืออักษรตัวที่ แค่นี้เอง มันมีที่มา
ใช่ปะก็คือเราลงมา A ดีสุด B ลงมา C ก็ลงมาอีก ใช่ปะต่อมามันจะมีสิ่งหนึ่งหนูเคยได้ยินคำนี้ปะคำว่า first class
เคยได้ยินป่ะ first class เรามีคนชื่อ first ในห้อง first แปลว่าอะไรฮะ แปลว่าลำดับที่หนึ่ง class ก็คือระดับ ระดับชั้นหนึ่ง
First class first เนี่ยเป็นชื่อของคน บางทีมีรุ่นเพื่อน รุ่นพี่ รุ่นน้อง ชื่อ first first จริงๆ first มีความหมายเป็นภาษาอังกฤษ first แปลว่าลำดับที่หนึ่ง class แปลว่าระดับ ลำดับที่หนึ่ง first class ก็คือระดับที่หนึ่งก็คือระดับที่หนึ่ง first class คือดีที่สุดเป็นระดับที่หนึ่ง first class มีความหมายของแบบดีที่สุด ใช่ปะอ้าวนึกถึงสภาพสิ่งนี้ อืม
จริงๆแล้วอ่ะ เออเหมือนรถทัวร์รถทัวร์เนี่ยก็มีอะไรนะ มีคลาสเหมือนกัน First class ก็คือดีชั้นหนึ่งเลยอ่ะ เป็นระดับชั้นหนึ่งเลย ยอดเยี่ยมที่สุด First class ไม่มีอะไรสูงไปกว่าไปกว่านี้อีกแล้ว First class ชั้นหนึ่ง ระดับที่หนึ่งก็คือชั้นหนึ่ง ส่วนที่เหลือเหรอ ของคลิปครูก็จะพูดถึงเรื่องอะไรอะตั๋วเครื่องบิน อะไรพวกนั้นแหละ แต่ไม่ต้องดูหรอก จดหรือยัง สิ่งนี้จดหรือยัง ไปจดนะ ยกเว้นสองคนเห็นแล้ว
อย่างนี้อ่าหน้าเต็มหน้าจอปะเนี่ยอ่ะลุ้นๆไปครูก็ใหม่เหมือนกันหนูเอ้ยนะ ต่อต่อต่ออ่ะเห็นไหม classroom classroom คือคำว่า room เนี่ยคำว่า room ก็คือห้องใช่ไหม class ก็คือชั้นกดผิด
อ่ะ วันนี้เนื้อหา สิบหก นาที